นี่กะ
อ่ะ ก่อนปรุง
เอาใส่
โอ้ เข้มข้นดีขนาด
ไปไหน
เออ แต่ใส่ไฟหมีแต่นะ อ่ะ พอละ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับกรกับเซียนไซเขานะครับ วันนี้ให้เขาจัดเมนูเด็ดๆ หน่อยนะครับ วันนี้นะครับ เมื่อแล้วไม่ได้กินเนาะ นี่เขาจะเนี่ยลูหมูนะครับ เน้อ นี่นะครับ สุดยอดเมนูละนะครับ ลูหมูก็เป็นจิ้นเนื้อสันนะครับ จิ้นสันนะ เป็นพวกเครื่องในนะครับ เป็นหนังเป็นอย่างนี้ เครื่องในมันนี่เขาจะทอดกรอบนะครับ แล้วก่อนแจ๊ะอันนี้กันเนาะ ส่วนเลือดนะครับ เลือดต้องเลือดในโครงเลยนะครับ นั่นนะครับ ใช้เลือดนักหน่อยนะครับ ลู อันนี้ชุดใหญ่นะครับ ไฟกระพริบ ที่แน่ๆ เออเนี่ย หน่วยเส้งจี้นี่นะ อยู่บ่าแก้วนี่นะครับ มันจะมีเหยื่ออยู่ตังนอกนี่นะครับ งูออกนะครับ โอ้ วันนี้ฝรั่งหมดกินเลี้ยง <laughs> เลี้ยงไรผมมีสักกำละ
เป็นวัดใหม่
เออ ก็เป็นไงอะ นี่นะครับ ถ้าไข่เนี่ยประจังนะครับ อันนี้มันก็จะเหม็นนะคิว ครับ อันนี้เขาต้องเลาะ นึ่งแจ๊ะนะครับ จะมีดคมหน่อย นี่นะครับ เพราะว่าอันตี้ขาวๆ เนี่ยเขาจะบ่เอานะครับ มันจะเหม็นนะครับ
วันนี้ เพลงฟังบ่ค่อยรู้เรื่องวันนี้
<laughs> เอ้ย กำลังกล่อมเลยกะ เออ นี่นะครับ เอา นี่ครับ แจ๊ะแบบนี้ครับ เตรียมน้ำแข็งไว้เลย ครับ ครับ นี่ก็ส่วนนี้ก็เป็นมันคอนะครับ ที่เขาจะต้องอันได้เอานี่เนาะ กับลูกนะครับ ส่วนนี้ก็ผ้าเช็ดหน้า <laughs> มันเอาหือ <laughs> ได้ลืมสลอด ต้องตากแดดไว้นะครับ นี่นะครับ ให้มันแห้งนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เราจะมาเอา มันคิวมันเหม็นครับ เลือดนี่ต้องคั่น ใบจะไคร้หรือตะไคร้ เอาอันนี้ก่อน เจ๊เย็นมันจะได้กรอบเนาะ มันคอมันครับนี่นะ มันก็ต้องมีส่วนประกอบนะครับ เออ เขาเรียกตะล่อน มันล้วน <laughs> นี่นะครับ แช่เย็น สุดยอดแล้วครับ นี่ อันนี้เซียนไซก็มาสมทบแล้ว นี่เป็นเลือด ต้องเอาใบจะไคร้นะครับ มากั้น อ๋อ เปิ้นหื้อเลือด อันนี้มันผสมมาตวย เพราะว่าเลือดหมูตั๋วมันมีบ่นักเวลาเปิ้นขายนะครับ คนอยากกิ๋นลาบก็จะบ่มีเลือดใส่ อันนั้นถุงก็น่าจะได้เนาะ
สอง
ชุดนี้ใส่หมดเลยก่อน
ใส่หมดเลย
โอเค ใส่เลือดนัก เนี่ยลูก สี่ถุงเต็มๆ เครื่องนี่เครื่องมีนะครับ วันนี้เขาจะบ่ใส่จะไคร้นะครับ จะไคร้มันหน้าแรกมันแข็งนะครับ เวลาเอาไปทอด มีหอมขาวกับหอมแดงนะครับ กระเทียมกับหอมแดง
เลือดก็ห้อมอุ้ยไหม
สั่งเอาที่อุ้ยนะ เลือดพอดี
แอลกอฮอล์หลาย
ตอนเดี๋ยวซอยเครื่องในนะไว้ทอดนะครับ พวกตับพวกอย่างนี้นะครับ เขาจะเอาทอดกรอบ จิ้นเอาหมดบ่
หนักเลย
เอาหนักลงไปก่อน อันนี้เป็นจิ้นสันนะ สันนอก จิ้นหมดก็ต้องกะปริมาณ
เอากะจิ้นสันนั่นก็แล้วเนี่ย
ไหนนี่นะ
ย่าง ย่าง
เออ อันนี้สัน อันนั้น อันเอาเนาะ
เออ พอ
เออ นะ อันนี้เขาย่างเห็นนะครับ เป็นยัง
แปลกน้ำตก
เออ เออ นี่นะครับ แช่น้ำแข็งไว้ จะมีพุงนะครับ พุงหัวปุ๋มเนาะ หัวแก้วนะครับ แล้วก็มันคอนะครับ ส่วนนี้นะครับ
ทอด ทอด
มีเอ็นในเอาไว้ แล้วก็จิ้นเนื้อๆ เลย นุ่มดีนะครับ นี่นะครับ ไส้ตับนะครับ ทอดกรอบนะครับ ขั้นตอนมันเยอะนะครับ ลูกนะครับ นี่ยังไม่ได้กึ่งตังเลย ลาบเลือดใส่ด้วย
ติดมีด
นี่ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ กระเทียมกับหอมแดง แจ่น้ำมันไว้นะครับ เอาไปทอดมันจะสุกพร้อมกันเลยนะครับ ลดขั้นตอน นี่ใบมะกรูด เครื่องเคียงเดี๋ยวมีใบขนุนหรือใบบะหนุนเนาะ ทอดนะครับ ใบมะกรูดทอดนะครับ โกสน ยอดโกสนกะลำนะครับ กับลูก อันนี้เอาหมักไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ลงไปทอดเลยนะครับ มันจะกรอบพร้อมกันนะครับ ส่วนที่ทอดนี่นะครับ ใจ๊ไฟประมาณปานกลางนะครับ ถ้ามันเหลืองแล้วมันใกล้จะกรอบแล้วนะครับ เราก็เร่งแก๊สขึ้นนะครับ เพื่อหื้อมันบ่หื้ออมน้ำมันนะครับเนาะ น้ำมันคนนะครับ เดี๋ยวไปสุกพร้อมกันเลยนะครับ มันจะออกเหลืองๆ เลย กรอบๆ นะครับ พักสะเด็ดน้ำมันแล้วก็กรอบแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เหลืองเหมาะนะครับ พอดีไม่ได้ถ่าย ผมก่อนไปเปลี่ยนเสื้อนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็ทอดเครื่องในนะครับ นะครับ นี่ชุดที่มันแถมมาก็มี <coughs> หนังหมูที่เขา <coughs> เลาะออกจากมันคอนะครับ มีตับนะครับ ไส้ใหญ่ ไส้น้อยนะครับ ทอดกรอบๆ ใช้เวลานะครับ ตี้มันเยียะจ๊านะครับ ขั้นตอนมันนักนะครับ ทอด
45,000 นี่ก็ราคาวงนี้
น้องบ่าวแวะมาแอ่วหา ไหน สมเด็จอะ
ขุนแผนพี่
ฮะ
ขุนจิกุงปะ 45,000 ของแต๊ครับเนี่ย
ขุนแผน
ครับ
โอ้โห แผนแสนสถาน
ของผมเลย
สุดยอด
ขุดใจ
ขุดจิกุงปะอะ
ครับ เป็นของสมเด็จโต
โอ้ เข้าท่าก่อ
ผู้จารย์โต
เป็นอะไร มหานิยม
มหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย
อ๋อ สุดยอด
เจ้าเสือกับสาวนะ
45,000 นะพี่ เขาหื้อ
เกอะ มาขาย ปล่อย
ว่าเลย หื้อไปหื้อลูกเบา
อ๋อ <laughs> น้อยกว่าเปลืองสาวครับ มันหนักครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะกั้นเลือดนะครับ ด้วยการใช้ใบจะไคร้หรือใบตะไคร้นะครับ
ไม่แหม หกหลังนะ หกแป๋งนะ แป๋งไม้นะ เออ นี่ถุงหิ้วกันเนอเปิ้น ตัวเล็ก อย่ามาหัวป่ะ ปีแต่ผมจะดักติดอะ
ครับ เพราะเลือดมันเป็นก้อนนี่มันจะดับคาวได้ดีนะครับ ใบจะไคร้
กับหลังบุญกับปลาบงดาวดึงส์ ตึ๊บ บ่มีถุงหิ้ว ไอ้แจ็ค ถุงยางอนามัยแล้วผมฉีกปัดคือเปิ้น
ไอ้สัน
ไอ้สัน
ครับ นี่
ปลา
เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เป็นน้ำ ใบจะไคร้นี่ก็ใส่ได้นะครับ เออ บ่ใจ้ใส่คือเขาจะเอาไปทอดกับลูกเหมือนกันก็ได้นะครับ เปิ้นฮ้องว่ารังนกนี่เนาะ
เห็นเรือผมไปไหน
แต่จะไคร้หน้าแล้งนี่มันใค่ลำนะครับ ลำ ขนาดหมี่เขายังบ่ใส่เลยนะครับ มันครบ มันใส่เจ็บเคี้ยวก่อน
นี่นิยมอ่ะ ต้นมะขาว
มาหน่อยเว้ย
เปิดออกก่อน
เสียเย็นกะหม้อ ครับ บีบแล้วเลยนะครับ
กิน กินก็กินแล้ว
นี่นะครับ
ผูกน้องมาครับ
สักปั๊บ เป็นนั้นยอดกุ้ยเตดนะครับ
นี่ผูกมาเลยนะ
ใบบะหนุนนะครับ มีใบบะโอด้วยเนาะ อันนี้เป็นใบบะกูดนะครับ เขาจะทอดกรอบนะครับ ยอดกุศลกับหมูมีเนาะ อันนี้ยอดกุศลครับ นี่ครับ ใช้เวลาทอดกรอบๆ เลยนะครับ นี่เป็นไวน์ข้าวเหนียว <laughs> เยอะเหรอ หอมก็
ขโมย
จิ้มพอจิ้มพอ
เดี๋ยวกัน
แค่เถอะ
เออไอ้เกาทำไงแต่
<laughs> นักกระดาษคืน
ผมมันเด็ดวิบวับวิบวับ
เล่นเล่นเลย มันนะวันนี้ไฟเหมาะเนาะ
สเต็ปแปด
ก็กลนกันขึ้น
เออเหมาะ ห่วยเมาแล้วก็บดีครับรถครับลา
ตื่นมา
นู้นนะครับนี่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับดีแต่
อย่างมาเก็บ หมออยู่ไอ้นี่ก่อนให้เย็น
นะพอ
โอเค กองแห่งกำมันก็ อ๋อ เลือดนี่ต้องกองแห่งกำนะครับ นี่ครับจะเป็นก้อนอย่างนี้ริมริมนี่เอาขวางครับ นี่ก็ล้อเครื่องทอดเครื่องมีอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวกัน ได้กินละครับ ได้แล้วกัน เอามันได้เดี๋ยวต้องน้ำมันหลอม วันเนี่ย มาเจ็ดหน้า ลมควัน <laughs> หรือไม่ต้องมืด
ขวานี่ดีกว่านะพี่ เจอนี่เจอ เมานี่โอ้
ลีลา
รอพอก่อนครับ
ได้ยังขายไหน
เครื่องในนี่นะครับแนะนำให้ถอดทีละอย่างนะครับเนี่ยมันสุกบ่พร้อมกัน แต่ไส้เนี่ยสุกแล้วนะครับกรอบแล้วมันสุกแล้วมันบ่กรอบนะครับถ้ามีเนี่ยมันต้องให้กรอบ ครับเวลาใส่ลูกมันจะลำ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนี่ถ้าเขาฉีกนะครับมันจะแบบแตกนะครับ มันค่อยแตก ถ้าเอาแขนก้านใส่นะมันจะแตกนะครับ
ลีลาฮะ
ต้องเอาเหลืองพอดีพอดีนะครับถ้าดำนั่นมันจะขมเลย ยอดโคโจนครับ ยอดโคโจน
ใครมันนั่งเลย
นี่ไง
เออย่างครับว่าสน
เอาโคโจนนะครับ
ใจผมก็มากินมากินใครมาส้มอีกไอ้
แมงมันเซียนแมงมันไม่ดีบอกเดี๋ยวจะมี ปลาไปนะครับ
ไปนะ
นี่ใบมะนุนนะครับยอดอ่อนมัน
แม่บ้านมากิน
ยอดขนุนนะครับ
ไปกินแม่เอง ผมซื้อมาให้ไปหาย่ายพัดเบิด เจอเนี่ย
นี่เป็นเครื่องกับเครื่องเคียงเพิ่นนะครับกับลูก
เอาสายพันธุ์ไปกันกัน
อันนี้ยอด
เดี๋ยวก็
มะละกอนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว อีกามาแวะเวียนเอวหากันของอีกา เนี่ยกันนะครับนี่
นี่กะลมปากแตกแล้วลูกพี่จกถุงคุย ของลมปากแตก
แต่วันใกล้กาบแก้วแล้ว
หลังขึ้น
ขาดไม่ได้นะครับเส้นหมี่ ทอด แก๊สจะหมดแล้วกันใส่
ใกล้แล้ว
เร่งเร่งสุดๆเนาะ
สุดแล้ว
น้ำจะฟุ้มเลยนะ
แล้วของไม่ใจเองจ้ะ
หืม
ไม่
ไงของใจ
เติมแล้วแต่ว่าเนี่ยซัดปลา
ก่อน
มันเป็นอย่างนั้น
ไว้ก่อน
เบานะ
ทอดมีมาจ้าง มันยังมาฮอดเดือดปลดปลดแล้วว่ะ เส้นหมี่น้ำดำเอาใส่น้ำปองฟู่เลยนะ ฮะเป็นมีได้อ่ะ
นี่ก็
เอาใส่ใส่แล้ว
เติมละ
ใส่น้ำ
รอมัน
มา
มันมีถึงแกงจ้ะ
ลองหัวกำหน่อย
สุก เฮ้ย
มือจุ่มเอามา
ปาดทั่วปอยังห่อ
โอ้ทำอุ่ยนี่เอาตักจิ้มแล้วนี่อ่ะอุ่ยให้บิด
มันใหม่
อ๋อติดงานนะครับ เป็นแขก
เดี๋ยวสมัครสอทอยอ่ะ
เย้ เออก่อยปุ๊อีก
เอ๊ะมันถอดจะได้มันปุหัวเดี๋ยวเนาะ มันเส้นพิษกะเหรอ
มันจะมีอี
มีจะได้นะอัน เผื่อคนมักเผ็ดครับทอดพริกแห้งกับ
มีบุญมาก
เอ้ยเส้นหมี่นี่จะได้หนุ่มหูใจมีจะได้นี่ โอ้มันต้องกุกมันเวกะ ใส่
ป่าเนี่ยมั้งเนี่ย
เออ ใส่เนี่ยโอกาสเหรอ โอ้น้ำมันต้องห่อน
เนี่ย
นั่นแหละใส่ให้ อยู่ที่คนเนี่ย เออ หอดมีมได้ พอแล้วได้เอาขวาง ไอ้ขวางเนี่ยโอ้โห เออ
ฮะ
ปอดผู้แน่
โอ้นี่เนาะ กันไปซื้อใหม่แล้วหมูแนวเบิ่น เอากำน้อยนะครับ ไข่แต่ไข่ไก่เนี่ยเขาจะเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ
โอ้แตก ใช่ไหน
ใส่เลือดใส่เลย
สาวที่น้อยไปยัง นี่กะ
อ่ะก่อนปรุง
อ่ะใส่
ใส่
หมด
ผงนัว ที่ก่อนเพราะว่า
หิบหิบหิบ
เขาไม่แน่ใจว่าเลือดนี่เป็นใส่อันนี้มากกว่า ใส่เกลือมากกว่า
ใส่เลยเหลือ อ๋อ
คนครับ พริกลาบครับหนึ่งกระปุก ส่วนหอมดองนี่นะคนผมมักหวานก็ใส่น้อยๆนะครับน้ำมันนะครับ อ๋อ
เดี๋ยวบุญเติมอีกเองเนี่ย
มักหวานก็เอาเติมที่อัน ในถ้วยลูกเก่า กินสันที่ลาบไว้
ผมคุณรถใส่ละ
นั่นแหละ
ครับได้นะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
สะใจได้ไหมเลือดนะครับ
ใส่ได้ยังไงกำปาก
คนเข้ากัน คนให้เข้ากัน เนื้อมัน แตกมากๆนะครับ
โกนอีกก็ถึงเพื่อวางนะ
<laughs> ได้กินสักเตือ เป็นไอ้ว่าเธอมาตอนหน้าหมูตัวก่อนเนี่ยเปิดวางขึ้นได้เนี่ย <laughs> ไปวัด
จอนนี้จอน
เดี๋ยว ไม่เนาะ ล้างเกลือหน่อย เพิ่มหน่อยแหละ นี่หอมดองนะครับ อย่างนี้อ๋อหอมดองซอย
ซอยเรียบร้อย
อ๋อ
ซอยไว้ในตัว
ครับ นี่มันคอนะครับ
มันคอหมึกแก้วลงไป
แก้ว นะครับแล้วก็ปุ๋ม
ปุ่มมันนี่ไปไหนหมด
ใจเย็นไว้นะครับมันจะได้กรอบ
เนี่ยก้นใส่กันหมดแล้วจ้ะปุ่มมันนะ
นี่อัน ไปแกมเรา นี่เอาไว้เอาไว้
ใส่ไว้หน่อยนะครับเพราะเหมือนนี้ เดี๋ยวนี้เหลือเอากลับนะครับเนาะ
อันนี้จะเอากลับ เอากลับนี่มันจะอย่างนะมันจะเอาปิ๊กนะ
<laughs> ก้อนน้ำแข็งมันโต๊ะกันมาก้อน เอา มีเครื่องมีด้วยนะครับ
จะพริก
อ่ะมีนะครับ ใส่สักกึ่ง
หมดเลย
ว่าเลยเดี๋ยวมันนี่กับใส่ถ้วยกับถ้วยไปถ้วยมันกับ
เยี่ยมเลย
มา นี่กับสักกึ่งนะครับ
กินยุง
กระเทียมกับหอมแดง
น้ำยมไม่ใส่สักกึ่งนะ
<laughs> โยมใส่ <laughs> ครบหม้อแล้ว ป้าต้องหม้อใหญ่เลยนะครับใส่เดี๋ยวใส่ถุงให้เตือนน่ะเตือนขยะ
โอ้เฮ้ย
นี่กะ
ข้าไม่เรา
เออเอาชุดนี้เอาชุดนี้
เฮ็ดยังนี่
เฮ้ยใส่ไม้เลยใส่ไม้เลย
ผมใครสิ
นี่อย่าเรียกบ้าน
มาใคร
อ๋อสุดยอด มาพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวเอาถ้วยมาแจก
อ่ะ
มาตอนว่าตั้งใส่ต้นหอมผักชีลงไปเห็นหน่อยครับ สุดยอด โอ้เข้มข้นดีขนาด อ้าวตักก่อนนะไว้ไฟถ้วยมันก็นี่
คือเท่าไหร่
ใส่ก็ได้มา
เสียใส่จิ้ม
แจกไป
เสียใส่
อันนี้ ลูกเพียน
ไปไหน
แต่ใส่ให้ไฟหมูแต่นะ พอละอ่ะนี่
เอานี่ไปให้เตียนด้วยกัน
ใส่ นี่เพิ่มเติมอ่ะไอ้บุญจะใส่อย่างฟองอ่ะนี่เครื่องมีเครื่อง
เอ้ย
ผักกับ
เดี๋ยวกัน นี่เห็นน้อยกะ
ไปก่อน เปิดโต๊ะเปิดโต๊ะ ให้บุญมัน อย่าคาเจือคาบ่ได้
<laughs> โอ้ยอันก่อนอยากก็เชื่อ นี่ครับ นี่การปรุง
เดี๋ยวกินพอก่อนเนาะมันฝีมือให้ฝีมือมัน
ก็ก้อนแกเถอะ พลาดได้จะได้
เอาละ
นี่พัก
ผ่านกำลังพูดดี
เนาะ เผ็ดก็พอดีเนาะ
เผ็ดหน่อย
ครับเนี่ยใบบักกูดทอดอะไรอย่างอยู่นี่หมดแล้วนี่นะ
พักอย่างนี้
ก็ว่าไม่เอาอันใบผงชูรสเนี่ยใส่
เนาะแต่ประกอบแต่เด้อ
ทำไมมะกรูดอยู่ทั้งหลุมเนี่ยมะกรูดกรอบแน่นอน
เจ้า
สุดยอด อ่ะน้องเบาจิ้มผลเหรอ เนี่ยเดี๋ยวเปิ่นจะมีเจ้าหมูเปิ่นมีอันอย่างก็คุณแมงมันเนาะเดี๋ยวจะไปสักวัน
คนเดินมาครับ วันหลัง เรื่องครับจะที่คนบ้านนอก
เออนี่เป็นวัฒนธรรมการกินนะครับเนอะนะครับ ผักบางอย่างก็เปิ่นมาจะกินอย่างนี้นะครับ แต่มันเมื่อเขาก็เนี่ยกินเตื้อนะครับแบบเนี้ยเนี่ยมันนะครับ ก่อนมา
แบบเถอะ
เพื่อนวัดเพื่อนวัดนะ กินเพื่อแล้วนะ นี่ใส่ชาวเพชร <laughs> เออ เออคือล่ำเนาะเออเดี๋ยวรอไฟพอดีเจ้าของบ้านมาอยู่นี่ <laughs> ไฟมืดนะครับ
เขาห้องอย่างไรเมนูอย่าง
โอ้
วันนี้คลิปอ่ะ
อ่าวจริงตัวลู
ส่ง
หมู
มา ออกคลิปละ แชร์ให้ตลอดเนี่ย
โอ้นะครับ อ่ะแล้วใส่มีกรอบมีอย่างตัวเนาะ ตรงนี้ นี่ทอด กล่องนี้ใบบักกูด แบบโกสน นี่ครับใส่นี่แหมด้วยครับ
ร้านนี้ เดี๋ยว หนึ่ง
นี่ครับนี่
นี่ มี
ครับ
ครับนี่มีครับมี
ครับต้องใส่ตัวเนาะ
เยี่ยมเลยกรอบกรอบมากเลยครับมือมีใส่ที่
แม่บดีอะ
ยังไม่ได้กิน
เกือบได้กินอะไรก้อนมาเนี่ยเกือบได้กินอะ
มีใส่ ไปนะครับ
นี่นะครับวิธีการปรุง
แล้วจะแง่คือมันทอดมาได้กะมันเสียทอดได้
นี่อันนี้นี่
ใบมะนุน
อันนี้ใบอย่างนี้
มะนุนครับ
มันหนุนใบมันหนุน
มันกรอบเอาใบนี่มะกรูดนะครับ
ใบเอาใบนี้ใส่ เอาหลายๆอย่างใส่
ครับ
นี่เนาะ ไอ้นั่นมีก็ไอ้ก็กระเทียม
นี่นี่ครับนี่ครับพี่ครับ
กระเทียมสดนี่นะกระเทียม
เอ๊ะนี่กันนี่กันนี่กันนี่นี่เครื่องมีนี่
น้ำกระเทียมดอง
อืม
กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
มีแล้วมีกันหน้ามัน
อืม ผมมีแต่หน้ามันอย่าใส่ให้มันหวานๆหน่อย
อ๋อกระเทียมดอง อ๋อ หมักไผ่หมักมัน
มักไผ่มักมันนะครับ
สามารถปรุงได้เลยนะครับ
เออนี่แล้วก็
ลูกพี่มาก อันนี้ลูกพี่มาก
เออ เอาเลยเอาอันเดียวพอก่อน เอาอันเดียวพอก่อนเดี๋ยว
นี่อันนี้ก่อนครับนี่ใส่นี่เลย
ใส่มือเลยนะ
เออเอาเลยเลย
ใส่มือเลยใส่มือเนี่ย
จะไป ใส่เครื่องในตับ
สู้ไหม
ใน
สู้
ขาดอย่างอีกนี่ อันนี้ใส่ยัง ไปกินลืมปะ
ใส่หน่อยครับ
กระเทียม เนี่ย
หอมแดง หอมขาว ทอดกรอบ
สมัยอันนี่ครับ สมัยไปอยู่กาญจนบุรีนะครับ
ครับ
อยู่กาญจนบุรีแล้ว คนตังปุ้นเปิ้นกินบ่จ้างนะครับ กินลู่ กินบ่จ้าง ไปเยียะหื้อเปิ้นกินครับ ป๊าด กำนี่เปิ้นชอบนะครับ
<laughs> ติดใจเลยเนาะ
ครับ อยู่กาญจนบุรีเนาะ อ๋อ คนตังปุ้น เปิ้นบ่ชอบกิน อันพอดีเยียะพระวิวิทย์คนเมืองน่านนะครับ อ๋อ เยียะลู่ ป๊าด เปิ้นชอบกำนี่นะ โอ้
เออ
เดี๋ยวใส่กำกับห้องหา ไป เยียะลู่กินกำ ประมาณนั้นนะครับ
เออ
นี่ครับ ครับ
ครับ
อาหารเมืองเหนือนะสุดยอดนะครับ ลู่นะครับ
เอฟซีบางคนที่มัก
ครับผม
น้ำลายอึกอึกอะนะ
ลูกโดดน้อยไป ต้องกันใหญ่กว่านี้
ลูกโดดนะ
ยอดครับ
ครับผม
อาหารเมืองเหนือนะครับ ลู่นะครับ
ครับ
สุดยอดครับ
ครับ สูตรของกุ๊กก้อนปุ่นนะครับ
คิดถึงเพื่อวาง
คิดถึงเพื่อวาง
พอไอ้กำน่ะ นี่ ครับ นี่นะครับ
เออ นั่นน่ะ เอาแบบหน่อยโซะโซะนะ
ครับ เหมาะ เหมาะ ยอด
ครับ
เนี่ย มันนะ
นะครับ ภาชนะ
ลืมตัวนี้
โอ้โห เนี่ย ตากแดดนะครับ คือมันกรอบนะครับ มันจะได้ลำ
ลืม ลืม ลืม
ครับ ทำกำ
ครับ
เอามักพริก โอ้
พริกสุกแต่ไหนเนี่ย
ทอดแล้วเนาะ สุกแล้ว ครับ มาเลยน้อง เออ มาเลย
ครับเนี่ย
ครับ
ขาดบ่ได้เลยครับเนี่ย
ครับ
นะฮะ
โอ้โห มา มา สาวเพ็ญ
ครับ
ครับผม
เยี่ยมครับ
ครับผม ตั๋วใหญ่เด้อ ตบแฮงเด้อ ปึ๊ดอยู่ตกหมดอ่ะ
เอาเลย
มา สาวเพ็ญ เออ เอาปรุงเลย ตักเลย มา ไอ้เบา ชิมหมดเหรอ ฝีมือกุ๊กก่อน
เนาะ
ครับ
ล้ำเหลือล้านเงินเฮ้ย เด็ดขาดแต่
เออ เอฟซีบอก
หวานเนาะ
ก่อนเปิดร้านอาหารเลยว่ะ
หวานเลือดให้เนาะ
เนาะ มันมีข้าว มันมีข้าวครับ เราคั่นตะไคร้อย่างดีนะครับ สุดยอด สุดยอด
เครื่องเคียงหน่อย
นะครับ ใบมะหนุนทอดนะครับ ใบมะกุเตดนะครับ มะกรูด
มันเข้ากันเฮ้ยเนาะ มันกรอบ มัน
ครับ
เหมาะ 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 ผ่าน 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 ผ่าน
เออ ครับ วันนี้ก็ได้นำเสนอนะครับ เมนูลู่นะครับ ว่าจะเยียะเมินแล้วนะครับ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ สูตรเนี้ยนะครับ น่ากินนะครับ นี่ขอบคุณกุ๊กกอนนะ มาโชว์ฝีมือแหมหนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณทีมงานของกูคนวันนี้กับไอ้บุญเฮากับแวะแมวหากัน เนี่ย ของงานนี่แบ่งกันไปเนาะ นะครับ นี่ครับ นะครับ แบ่งกับคนข้างบ้าน ใครอยากก็มาจิ้มนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ คลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตามนะครับเนอะ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับ